มาถึงคดีใหญ่มาแล้วนะคะแฮชแท็กศพยัดตู้เย็นที่คุณต่วยเกริ่นไปกรณีของน้องนายค่ะล่าสุดเองนะคะคุณพ่อก็ออกมาเปิดใจบอกพ่อคาใจจริงๆหลังจากที่ในแบงค์เนี่ยรับน้องนายไปเลี้ยงได้สามเดือนแล้วทำไมลูกเสียชีวิตไม่บอกเอาลูกร่างของลูกที่ไร้วิญญาณไปยัดตู้เย็นแบบนั้นคุณพ่อบอกว่าผลชันสูตรที่ออกมาค่อนข้างจะคาใจและไม่อยากจะปักใจเชื่อขณะเดียวกันพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงที่รับศพลูกมาประกอบพิธีทางศาสนาคุณพ่อเองกอดโลงศพลูกค่ะแล้วก็บอกเพื่อนๆบอกญาติบอกครอบครัวบอกขออยู่กับลูกก่อนขอเวลาทำใจสักครู่นะคะนี่นายนพรัตน์พ่อแท้ๆของน้องนายวัยสองขวบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนนทบุรีค่ะนำร่างของน้องนายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาลาสี่วัดไผ่เหลืองจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศนี่โศกเศร้าทีเดียวนะคะหลายคนที่อยู่ในงานสะเทือนใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น นายนพรัตน์เข้าไปกอดโลงศพลูกแล้วก็ร้องไห้ค่ะบอกว่าอยากได้อะไรบอกป๊านะลูก แล้วก็ฟุบไปที่หน้าโลงศพแบบนี้ร้องไห้ออกมาเพื่อนๆพากันไปปลอบจนคุณพ่อต้องบอกว่าออกไปก่อนนะอยากจะอยู่กับลูกแล้วหลังจากนั้นก็ฟุบกอดโลงศพลูกอยู่เป็นสิบนาทีอะค่ะก่อนที่คุณพ่อจะค่อยๆออกมาจากศาลาค่ะ
ไปทำไปก่อน โอเค อยากอยู่อยากอยู่กับลูกโอเคเข้าใจ
นี่นะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยส่วนบรรยากาศเช้าเมื่อวานคุณพ่อไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องนายที่บ้านในแบงค์นะคะมีการเปิดประตูตู้เย็นแล้วก็นำรูปภาพของน้องนายวางไว้ข้างในแล้วสวดอัญเชิญดวงวิญญาณและบังสุกุลค่ะจากนั้นพระสงฆ์ได้ประพรมน้ำมนต์โดยรอบบ้านคุณพ่อเปิดใจกับทีมข่าว MONONews นะคะบอกว่านายแบงค์เนี่ยเป็นเพื่อนของพี่ชายสามเดือนก่อนมาขอลูกไปเลี้ยงบอกว่าสงสารเด็กเราก็เลยให้ลูกไปอยู่กับเขาได้ประมาณสามเดือนแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นถ้ามีโอกาสพ่ออยากถามแบงค์ว่าแบงค์ทำไมไม่บอกวันที่น้องนายเสียชีวิตแต่ทำไมไม่บอกตั้งแต่วันนั้นแล้วพ่อเองก็ติดใจค่ะกับผลชันสูตรที่บอกว่าขาดอากาศหายใจเพราะข้าวเหนียวติดคอค่ะ
ถึงกล้าให้ลูกเขามาเลี้ยง
ก็ดูรวมเขาเป็นคนดีครับที่ที่ที่ไปหาผมนะ
ครับ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้
อืม แล้วตอนนี้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปู่บอกอย่างนี้ครับ
เสียใจครับ
อืม ยังคงติดใจกับผลชันสูตร
ครับผม
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งในพยานสำคัญเพราะว่าพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการยัดศพน้องนายไว้ในตู้เย็นปู่อู๊ดครับคุณผู้ชมและต้องเรียนด้วยความเคารพว่าปู่อู๊ดเนี่ยพิการทางสายตาปู่อู๊ดเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าหลังจากเสร็จพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สาธิตให้ดูเลยเพราะว่าคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องนายเนี่ยมาจากข้าวเหนียวติดคอทีเนี้ยปู่อู๊ดฮะก็สาธิตให้ทีมข่าวโมโนของเราดูเลยบอกว่าตอนที่ปั้นข้าวเหนียวเนี่ยขนาดเท่าหัวแม่มือแล้วโชว์ให้นักข่าวดูฮะแล้วก็เล่าว่าปกติก็ปั้นข้าวเหนียวขนาดประมาณเนี้ยให้น้องนายเนี่ยหลานเนี่ยกินเป็นประจำ วันที่สองมกราคมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันเกิดเหตุเนี่ยน้องนายเนี่ยหยิบกระติบข้าวเหนียวมาวางไว้ที่ตักก็ให้ ปู่อู๊ดเนี่ยปั้นข้าวเหนียวเหมือนทุกวันเลยแล้วก็หยิบกล้วยมาให้อีกหนึ่งลูกก่อนที่น้องนายจะไปเล่นส่วนผลชันสูตรเนี่ยนะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างที่คุณนุ่นเล่าไปและรวมทั้งตามข่าวก็คือตำรวจเนี่ยจริงๆบอกว่าคดีนี้เป็นคดีอุบัติเหตุฮะเสียชีวิตเพราะข้าวเหนียวติดคอแต่ตัวปู่อู๊ดเองอันนี้ด้วยความเป็นปู่ก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อ
ค่ะ
เรื่องของผลชันสูตรว่าเป็นเพราะข้าวเหนียวติดคอแต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะถูกนายแบงค์ก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตมากกว่าลองไปฟังเสียงทางด้านของปู่อู๊ดฮะซึ่งเป็นปู่ของนายแบงค์ครับ
โอ้ยผมสงสารผม นั่งอยู่ผมก็ว่าโอ้ย ทำไมไม่เอาไปให้พ่อแม่เขามาฆ่ามาตีลูกเขาทำไม ผมอยากเห็นตายตามไปน้องนายนู้น ผมไม่เสียดายหรอกชีวิตมันเป็นทำอย่างเงี้ย
ตัดขาดเลยไหมคะถือว่าตัดขาดเลยไหม
นะฮะ ผมออกมามันก็ถ้าทำตัวแบบนี้มันก็ไม่ดีอะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผลชันสูตรศพของน้องเนี่ยสาเหตุเนี่ยคุณหมอบอกว่ามาจากการขาดอากาศหายใจครับแล้วก็พบเมล็ดข้าวเหนียวสองเม็ดเนี่ยในหลอดลมส่วนบนและอีกสิบกว่าเม็ดที่บริเวณในปากซึ่งคาดว่าน้องนายเนี่ยพอทานข้าวเหนียวไปแล้วเนี่ยเกิดสำลักฮะแล้วก็ทำให้เม็ดข้าวเนี่ยลงไปในหลอดลมจนกระทั่งระบบหายใจติดขัดและขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต คุณผู้ชมฮะประเด็นนี้สำคัญยังไงที่จะเล่าเพราะคือ ตำรวจก็สรุปคดีนี้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องนายคือ อุบัติเหตุฮะ สำคัญตรงคำว่าอุบัติเหตุเนี่ยแหละฮะทีนี้อย่างที่บอกไปปู่อู๋เนี่ยจริงๆให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเอาจริงๆตัวพ่อกับแม่เด็กน่ะมีการทำร้ายน้องนายมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะแล้วมันไม่เกี่ยวกับผลการเสียชีวิตเหรอคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะคุณหมอก็อธิบายตรงนี้บอกว่าแผลฟกช้ำทั้งบริเวณน่องข้างขวาแล้วก็แขนด้านในข้างซ้ายเนี่ย
ค่ะ
เป็นบาดแผลเก่าฮะ ไม่ถึงขั้นทำให้เสียชีวิตนะครับซึ่งเท่าที่ประเมินเนี่ยแผลดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นมาหนึ่งสัปดาห์ก่อนเสียชีวิตและถามว่าคุณผู้ชมขออนุญาตเล่านิดนึงคือเสาร์อาทิตย์บางท่านอาจจะตามข่าวบางท่านอาจจะไม่ได้ตามเลยสรุปง่ายๆฮะตัวพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเนี่ยพอน้องนายเนี่ยข้าวเหนียวติดคอเสียชีวิต กลัวความผิดเพราะที่ผ่านมาเคยทำร้ายฮะก็เลยเอาศพน้องนายเนี่ยไปยัดไว้ในตู้เย็นเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมเหตุมันเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับผม
ค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาในแบงค์สามข้อหาค่ะคือไม่แจ้งการตายปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนะคะและเสพยาเสพติดนะคะซึ่งจะมีการนำส่งฝากขังในช่วงสายวันนี้เวลา สิบนาฬิกาส่วนนางสาวก้อยถูกแจ้งสองข้อหาค่ะก็คือไม่แจ้งการตายและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพซึ่งตำรวจได้ปล่อยตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพราะเจ้าตัวเนี่ยประสานเข้ามอบตัวกับตำรวจและอยู่ระหว่างตั้งครรภ์ด้วยหกเดือน
ทีนี้พอปล่อยตัวก็เป็นเรื่องสิฮะคุณนุ่นฮะ
อืมเพราะพอปล่อยตัวแล้วช่วงเย็นวานเนี่ยนะคะไปร่วมงานศพน้องนายที่วัดด้วยค่ะมาทั้งปู่อู๊ดคุณย่าแล้วก็น้องสาวของนายแบงค์นะคะซึ่งนางสาวก้อยเองก็มาด้วยเหมือนกันมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องนายแต่ระหว่างที่ทั้งสี่มาจุดธูปไปดูปฏิกิริยาครอบครัวของน้องนายกันหน่อยค่ะช่วงนี้ไม่พอใจทีเดียวตะโกนออกมาเลยว่าทำไมน้องเสียชีวิตไม่บอกค่ะ
คือช่วงจังหวะนี้ฮะคุณนุ่นฮะเอาจริงๆแล้วนอกจากญาติทางฝั่งของน้องนายนะฮะที่เดินมาตะโกนถามก้อยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วหวิดจะมีเรื่องกันเนี่ยพ่อน้องนายจริงๆเนี่ยเดินจะมาถามเหมือนกันฮะแต่ไม่ทันเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาด้วยนะคุณผู้ชมฮะเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุวุ่นวายจะเกิดเหตุประชาทัณฑ์หรือจะเกิดเหตุไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับผม
อืม ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจับตานะคะเก้าโมงเช้าวันนี้ครอบครัวจะมีการทำพิธีฌาปนกิจร่างของน้องนายแล้วก็อย่างที่บอกไป สิบนาฬิกานำตัวในแบงค์ไปส่งฝากขังด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะก็เป็นคดีใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ